นุ่นใฝ่ฝันว่านุ่นหันอยากไปเที่ยวกรุงเทพอยากไปเห็นเมืองใหญ่นี่ตั้งแต่นุ่นยังน้อยพุ่นเพราะว่าเฮาเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์หรือว่าอยู่ในทีวีหั้นน่ะเฮาบ่เคยไปสัมผัสตัวจริงจักเทื่อว่าประหยัดเท่าที่จะประหยัดได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าอ่าเฮาบ่เคยไปคันว่าเฮาจ่ายสุรุ่ยสุร่ายจ่ายฟุ่มเฟือยหั้นนะน่าจะบ่ฮอดบ้าน <laughs> นุ่นก็คิด ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความย้านอยู่ในนั้นเลยแบบโอ้โหครบเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวนุ่นก็จะลองไปสัมผัสตัวจริงเนาะมันเป็นจังใดเนาะแต่ว่าจังใดก็อย่าเนาะนุ่นฮู้ฮู้นุ่นรู้สึกและสัมผัสได้เลยว่าคนไทยใจดีเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะนุ่นก็อยู่สวนเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ก็มาตัดหญ้าอ้อยให้งัวคือเก่าเนาะมื้อนี้นุ่นก็มีข่าวดีเนาะสิมาบอกพี่น้องเนาะซึ่งแบบนุ่นเป็นนุ่นก็เป็นคนนึงที่แบบจะบอกแล้วแต่ว่านุ่นก็ยังตื่นเต้นอยู่ยังแบบอ่ายิ้มบ่หุบหั้นนะแล้วก็ก่อนที่จะไปฟังข่าวดีเนาะนุ่นก็มีแนวมายั่วน้ำลายให้ทานทุกๆทานเบิ่งอีกแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะก็คืออันนี้พี่น้องเดาเบิ่งว่าเป็นหมากหยังอันนี้อันนี้นุ่นเฮ็ดแบบว่าเอาอันบวงขูดแม่นหยังแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวหมักเผ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมักซีมเนาะหมักซีมปลาที่อ่าเฮาไปเฮาไปแถวใดมันหักจวบดอกยามนี่เพราะว่าเป็นยามหมักส้มอยู่ป่าอยู่แล้วหั้นน่ะก็เลยแบบเก็บเอามาแล้วก็ลองมาเฮ็ดอ่าลองมาเฮ็ดคันที่ว่าแบบซุป <laughs> ที่ว่าซุปบ่เพราะว่าเฮาขูดแล้วก็เฮาใส่เกลือเป็นนัวหมักเผ็ดหมักเผ็ดที่เฮาเผาอะนะเนาะเท่านี้เลยเดี๋ยวจะกินก่อนยั่วน้ำลายไม่ไหวแล้วกลืนน้ำลายเนาะพี่น้องมาเลยกินส้มน้ำกันเนาะโอ้โหคำใหญ่มากอืมอืมอืมส้มดีส้มดักส้มคักส้มแน่ส้มอีหลีโฆษณาขายได้เลยบ่นี่ <laughs> บ่ได้เนาะเอาหยอกยามนี้ยามนี้ได้กินส้มแบบว่าอยู่ป่าอยู่ธรรมชาติหลายแนวเนาะเริ่มแบบเฮาแล้วไร่แล้วนาแล้วก็เฮาก็ไปเลาะซอกขุดหนูขุดเอยหั้นนะแล้วจวบก็เก็บมาเลยเนาะอืมอือหืออ้ามส้มมากๆส้มแฮงอือหือ อืม โดยพี่น้องหลังจากที่กินส้มแล้วเนาะส้มคือแบบส้มแห้งเนาะคันว่าแม่นคนแบบ อ่านอนแบบกำลังเหงานอนกำลังสิตื่นบ่จั่งใดกินใส่นี่คือจะแบบมื่นตาสะสะพรั่งเลยแบบมื่นตาแห้งเลยนะแบบโอ้โฮส้มแท้ส้มมาเนาะก็คือส้มอันนี้ก็จะเป็นส้มหมักซีมเนาะส้มที่แบบเราหาง่ายตามธรรมชาติเลยเวลาเราไปฮั้วไปสวนต่างๆเนาะ เราก็จะสามารถไปเก็บตามนั้นได้เลยเพราะว่ามันก็ อ่ามีหลายอยู่ยามนี้มันเป็นยามอยู่แล้วหั้นน่ะแต่ว่า คันว่าอ่าคนบ่เข้าป่าก็น่าจะบ่ได้กินเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นก็สิมาบอกข่าวดีให้พี่น้องเนาะก่อนอื่นหมดนุ่นก็สิ อ่าก่อนอื่นหมดนุ่นก็สิเว้าเนาะว่าพี่น้องก็รู้อยู่เนาะว่านุ่นหั้นเป็น คนอยู่บ้านนอกบ้านนาทำมาหากินเฮ็ดไร่ไถนาแล้วก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดกับดักหนูใส่แม่นใส่เอื้อยแม่นหยังเนาะนุ่นก็เฮ็ดเป็นหมดอันนั้นเพราะว่า อ่าเพราะว่านุ่นก็เห็นอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็พ่อแม่หั้นนะ เขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่นุ่นยังเป็นผู้เล็กเด็กน้อยพู้นแหละเขาเจ้าก็พาเจียไปใส่กับใส่แมนอยู่ป่าจั่งนั้นเนาะ แล้วจนนุ่นใหญ่บัดนี้หลายคนย้องนุ่นว่านุ่นเก่งบ่แม่นเนาะพี่น้องนุ่นบ่ได้เก่งเลยคันบ่มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อแม่เนาะเขาเจ้าเฮ็ดให้เราเห็นเนาะอันนี้ก็สิเฮ็ดบ่ได้คือกันเนาะ ก็ต้องย้องพ่อย้องแม่ย้องพ่อเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นเก่งอีหลีแล้ว มื้อนี้เนาะนุ่นก็สิมาบอกข่าวดีพี่น้องก็คือนุ่นสิได้ออกเดินทางไปประเทศไทยนั่นก็คือกรุงเทพเนาะจุดหมายปลายทางของเราจะเดินทางเริ่มจากบ้านเราแล้วก็ไปเข้าในเมืองแล้วก็ต่ออยู่สถานีรถไฟไปเวียงจันทน์พู้นแหละพี่น้องไปทางนี้น่าจะน่าจะเหมาะสุดเพราะว่าเป็นอ่ารถไฟเนาะมันก็น่าจะไวอยู่แต่ว่าทางอื่นนุ่นก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นไปแนวใดมาแนวใดเนาะด้านอื่นนุ่นก็บ่รู้คือกันแต่ว่านุ่นจะ ไปทางอุดรหนองคายเอาเนาะ เพราะว่ามันก็น่าจะสะดวกรถอ่า รถมันจะน่าจะมีอยู่อยู่บ่เนาะอันรถกรุงเทพหาอุดรเนาะแต่ก็บ่แน่ใจเดี๋ยวเราก็จะไปสัมผัสตัวจริงเลยเนาะ ในอันมื้อนี้มื้อที่นุ่นจะออกเดินทางนุ่นก็ว่าเริ่ม อ่าเดือน เดือนธันวาประมาณวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งเริ่มต้นไปที่หนึ่งที่สองนี่แหละนุ่นก็สิเริ่มออกเดินทางพาตากล้องเราไปเพราะว่าตากล้องเราหั้นก็ อยากไปแด่บ่อยากไปแด่ย้านแบบหลงทางแล้วก็อีกอย่างก็เป็นเมืองใหญ่หั้นน่ะก็ มีมีย้านอยู่แต่ว่านุ่นก็ พยายามแบบว่าว่าเออก็บ่ต้องย้านเนาะเพราะว่า มันก็มีอ่ายูทูบเบอร์ลาวเราหลายคนที่เพิ่นไปเพิ่นก็ เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ยังแบบ อ่าแบบดีใจกลับมาน่ะเพิ่นยังมีอั่น ความรู้สึกแบบอยากไปอีกรอบหนึ่งรอบสองรอบสามพู้นน่ะแต่ว่าเราแบบเราอยู่บ้านนอกแบบนี้เราบ่เคยไปมันก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องมีความย้านและความตื่นเต้นอยู่ในนั้นเนาะแล้วนุ่นก็พยายามบอกน้องชายหลายแนวแล้วก็น้องเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตัดสินใจว่าสิไป แต่ว่าอันนี้จะเป็นความใฝ่ฝันของนุ่น ของนุ่นเองนี่แหละ แล้วก็ นุ่นใฝ่ฝันว่านุ่นหันอยากไปเที่ยวกรุงเทพอยากไปเห็นเมืองใหญ่นี่ตั้งแต่นุ่นยังน้อยพุ่นเพราะว่าเฮาเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์หรือว่าอยู่ในทีวีหั้นน่ะเฮาบ่เคยไปสัมผัสตัวจริงจักเทื่อว่าเพิ่นนั่น เพิ่นอยู่แบบคือแบบโอ้เนาะแบบเฮาเห็นแต่อยู่โทรทัศน์พี่น้องเว้าบ่เว้าบ่ถูกแบบมันคักมันมันงามหั้นน่ะแบบ ทั้งตึกทั้งสิ่งต่างๆคือแบบอำนวยความสะดวกหลายแนวเนาะแล้วแต่ว่าเราบ่เคยเห็นดอกจุดนั้นเราเบิ่งแต่อยู่ในโทรทัศน์แล้วก็แบบนางเอกพระเอกส่วนหลายเขาเจ้าก็อยู่แต่ในกรุงเทพหั้นนะ <laughs> เราก็ติดตามเบิ่งเขาเจ้าซื่อๆเนาะแล้ว คันสิเว้าเราก็เป็นแฟนคลับของเขาเจ้าหั้นแหละแล้วบัดนี้มีความใฝ่ฝันอยากไป แต่ว่า ในความใฝ่ฝันนี้แต่ก่อนเราก็เป็นคนที่แบบ ทุกข์ยากลำบากยุ่งยากหลายเนาะเราสิไปในเมืองนี่ขนาดนุ่นอยู่นี่แล้วนุ่นสิออกไปในเมืองเมืองที่นุ่นอยู่น่ะนุ่นยังบ่มีเงินไปเลย <laughs> แล้วนุ่นหั้นกับน้องชายก็พากันตั้งใจเก็บเงินก็ได้ก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่แบบ โอ้ทั้งเหือทั้งแฮงทั้งมีหยังหมด <laughs> พี่น้องเป็นปีสองปีเนาะก็ถือว่าเป็นเงินเก็บในชีวิตของนุ่นกับน้องชายหั้นแหละสิพากันไปเที่ยว เก็บเงินกันมาก็แบบทุลักทุเลพี่น้องทุกข์ยากลำบากแฮงเนาะแล้ววันนี้ก็สิสิพากันลองไปเที่ยวเปิดโลกอันกว้างใหญ่เนาะแล้วก็พากันไปเรียนรู้อ่า ไปเรียนรู้แล้วก็ไปเบิ่งไปอั่นเบิ่งต่างมุมมองว่าเออเราอยู่บ้านนอกแนวนี้เพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดเนาะแต่ว่า อ่าเส้นทางและ ภาษาปากเว้าก็น่าจะคล้ายคือกันเนาะบางเทื่ออาจจะแตกต่างกันหน่อยหนึ่ง ก็มีหลายๆคนยังถามว่าเป็นหยังน้องนุ่นหั้นน้องนุ่นหั้นคือรู้อั่นภาษาไทยเนาะก็เนื่องจากว่านุ่นหั้นตั้งแต่นุ่นเป็นผู้เล็กเด็กน้อยพู้นแหละนุ่นก็เห็นอัน เขาเจ้าอยู่ในทีวีหั้นแหละเห็นอยู่ในทีวีโทรทัศน์แล้วเราเบิ่งเราเบิ่งไปเบิ่งมาเราเบิ่งหลายรอบหั้นน่ะ แล้วเราก็ซึมซับไปเองว่าภาษาหั้นเราบ่ต้องเรียนแล้วเราซึมซับไปเองเราก็ส่วนหลายคนลาวเราก็รู้ภาษาไทยอยู่เนาะในการเว้าแต่ว่าการเขียนนี่ก็มันก็ค่อนข้างยุ่งยากแหละภาษาเอ่ออ่าภาษาเขียนนี่มันก็ยากอยู่เนาะภาษาภาษาลาวก็คือกันเนาะแล้ว บัดนี้นุ่นว่าคันว่าไปเที่ยวไทยในความคิดของนุ่นเนาะเฮาน่าหนึ่งมาเฮาน่าจะบ่ได้ที่อ่านั่นเฮาน่าจะบ่ได้อั่น จ้างไกด์จ้างไกด์นำเที่ยวเพราะว่าภาษาปากเว้าเฮาก็อยาก คล้ายกันแล้วก็วัฒนธรรมก็ ก็อยากคล้ายกันคือกันเนาะแล้วก็ ในการไปครั้งนี้ก็ ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ ย้านอยู่ในใจนิดๆเพราะว่าเราบ่เคยไปเมืองใหญ่เนาะเพราะว่าอั่นครั้งนี้ที่นุ่นจะไปน่ะ นุ่นจะไปเห็นอ่านครหลวงเวียงจันทน์เป็นครั้งแรกอีก <laughs> เนาะพี่น้องนครหลวงเวียงจันทน์นี่นุ่นก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะนุ่นจะไปเห็นครั้งแรกเนาะประตูไซประตูเอยหั้นน่ะบ่เคยไปเนาะพอดีคันว่าจะไปพู้นก็นุ่นก็น่าจะแวะไปเบิ่งนุ่นว่าเพราะว่าเราบ่ได้บ่บ่ได้ไปบ่มีโอกาสได้ไปหั้นน่ะ แล้ว อ่านุ่นก็บ่รู้ว่านุ่นกับน้องชายหั้นสิใช้งบประมาณงบหั้นน่ะประมาณเท่าใดเพราะว่าอ่าเงินเก็บสิพอบ่นุ่นก็พยายามศึกษาแบบว่าจากบ่อนนี้ฮอดบ่อนนี้อ่าค่ารถหมดเท่าใดแล้วก็กินกินข้าวสามคาบจะหมดเท่าใดแด่ <laughs> อันนี้อ่าเริ่มจากเดือนธันวาแล้วเอ่อเดือนธันวาเริ่มจากเดือนอ่าสิบเอ็ดแล้วเดือนพฤศจิกเนาะที่นุ่นศึกษาแบบเบิ่งงานการกินการอยู่แล้วก็ค่าหอพักแด่ว่าเฮาสิหมดเท่าใดหั้นน่ะนุ่นก็คิดว่านุ่นก็จะประหยัดเท่าที่จะประหยัดได้เนาะ <laughs> เพราะว่าอ่าเฮาบ่เคยไปคันว่าเฮาจ่ายสุรุ่ยสุร่ายจ่ายฟุ่มเฟือยหั้นน่ะน่าจะบ่ฮอดบ้าน <laughs> นุ่นก็คิด <laughs> ย้านอยู่ก็เลยแบบอืมช่วยกันประหยัดเท่าที่ประหยัดได้แล้วบัดนี้เฮาจะไปก็เฮาจะไปเที่ยวบ่อนที่เฮาอยากเห็นแท้ๆเฮาอยากรู้แท้ๆนะเพราะว่ามันเป็นความฝันของเฮาเนาะแล้วบ่อนที่แบบเอ่อแถวเอ่อแถวทั่วไปเฮาก็จะน่าจะบ่ได้ไปเฮาอยากไปบ่อนที่เฮาอยากเห็นแท้ๆนะแล้วอยากเห็นอันแบบอยากเห็นกรุงเทพกับอันอยากเห็นทะเลอันนุ่นอยาก <laughs> อยากไปแต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิฮอดบ่ทะเลอันฮอดกรุงเทพก็โอเคแล้วเนาะก็ดีใจแล้วแต่ว่ามื้อสิออกเดินทางแท้ๆแล้วเดี๋ยวอ่านุ่นก็สิได้แจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึงเพราะว่าอ่าบ่เกินบ่เกินแต่ที่หนึ่งที่สองนี่แหละที่หนึ่งที่สองของเดือนธันเอ่อมื้อเดือนธันวานี่แหละนุ่นก็จะออกเดินทางเพราะว่าได้เตรียมเครื่องซักเครื่องซักของแล้วก็อ่าเฮ็ดเวียกเรือนมาหยังให้พ่อมันงัวมาหยังแล้วก็หาพี่น้องให้มาเฝ้าให้อะนะว่าเฮาน่าจะเดินทางไปประมาณอาทิตย์นึงฮู้บางเทื่อก็บางเทื่อก็เหลือฮู้บางเทื่อก็บ่ฮอดเนาะก็เบิ่งแต่เงินเฮาก่อน <laughs> เป็นจั่งใดก็เนาะพี่น้องก็อย่าลืมติดตามกันเนาะคือในการเดินทางครั้งนี้เนาะอ่านุ่นกับน้องชายก็ว่าสิพากันอ่าขี่รถเมล์หรือว่ารถตู้ประจำทางเนาะก็จากหนองคายไปกรุงเทพพู้นแหละแล้วก็มีพี่น้องทางฝั่งไทยอ่า เอฟ ซี ของนุ่นนั่นแหละเพิ่นก็บอกบอกว่าให้ให้ขี่ยนต์เอามันไวดีแล้วไปฮอดกรุงเทพก็คือบ้านของเพิ่นก็จะอยู่ใกล้ๆสนามบินอันนี้นุ่นก็บ่แน่ใจว่าอ่ามันอยู่ใกล้สนามบินแท้บ่เพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะแต่ว่าจั่งใดนุ่นก็ขอบใจเพิ่นหลายๆแต่ว่านุ่นหั้นกับน้องชายว่าตั้งใจว่าสิขี่รถเอาเพราะว่าค่าปี้ยนต์มันแพงประมาณตามที่นุ่นตามที่นุ่นเบิ่งอยู่ในคลิปที่คนอื่นไปหั้นน่ะประมาณ สี่ห้าพัน บาทพู้นแล้วก็หากคันว่าเราขี่รถจากอ่าหนองคายไปไปอ่ากรุงเทพมันก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาทเนาะ ห้าหกร้อย บาทนี่มันก็ตัดค่าปี้ยนต์ไปหลายเติบเนาะแล้วก็เราก็รักษาค่ากินค่าอยู่ของเรานำเพราะว่าในการไปครั้งนี้ก็บ่แม่นว่า เฮาสิขี่รถหรือว่าขี่ยนต์แล้วมันสิจบเนาะเฮาไปฮอดพุ่นเฮายังมีค่ากินค่าอยู่ค่ารถโดยสารเฮาจะไปนี่ไปนั่นเนาะเฮาจะมีวินมอเตอร์ไซค์บ่แม่นหยังอันนี้แล้ว เฮายังซอกอันบ่อนพักอีกบ่อนพักก็นุ่นนุ่นก็ได้เบิ่งคร่าวๆแต่ว่านุ่นก็จะซอกบ่อนที่อ่ามันอยู่ใกล้ แถวตลาดบ่หรือว่าแบบ สถานีรถไฟหรือว่าบ่ อ่าสถานีจอดรถโดยสารต่างๆเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็จะซอกบ่อนที่อันเฮาสิไปนี่ไปนั่นมันสะดวกแล้วก็บ่แน่ใจว่าอันแถวพักที่พักอยู่ไทยหั้นน่ะ อ่าคืนหนึ่งประมาณห้า ห้าหกร้อยนี่สิมีอยู่บ่น้อ หรือว่าแบบแพงหลายกว่านั้นเนาะนุ่นก็บ่รู้คือกันบ่เคยไปแต่ว่า นุ่นก็พยายามศึกษาบ่อนที่มันศึกษาเบิ่งคลิปที่ผู้อื่นเฮ็ดบ่อนที่มันถูกเท่าที่แบบ ถูกเท่าที่แบบว่าตัวเองจะไปพักได้พอแต่แบบนอนได้ก็โอเคแล้วเนาะบ่บ่นอนข้างถนน <laughs> เพราะว่า อ่า เน้นเน้นประหยัดเนาะเที่ยวอยู่แต่ว่าเน้นประหยัดก็พอแล้วเนาะเพราะว่า บ่เคยบ่เคยไปคันว่าเคยไปมื้อหน้าแล้วโอ้เฮาไปเทื่อที่หนึ่งเทื่อที่สองเฮาเคยไปแล้วมื้อหน้าเฮารู้เส้นทางแล้วเออเฮาไปแล้วเฮาไปแนวใดก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เฮาบ่เคยไปแล้วบัดนี้เฮาสิไปแบบ โอ้โฮ สิว่าแนวใด ยังตื่นเต้นนี่นุ่นเว้าแล้วแบบตื่นเต้นแบบบ่รู้ว่าสิไปพู้นนี่สิตื่นเต้นส่ำใดแล้วก็สิมีความรู้สึกจั่งใดนุ่นก็บ่รู้คือกันแบบสิประทับใจส่ำใดเนาะเพราะว่าในเมืองใหญ่นี่ แน่นอนอยู่แล้วเฮาสิไปสิมานี่ก็มันมันก็อยากยุ่งยากหน่อยหนึ่งเนาะบ่ว่าแต่บ้านเฮาบ้านเพิ่นเนาะ อ่า <laughs> นุ่นแบบ <laughs> เว้าเว้าไปแล้วแบบ เอาจั่งใดดีวะ <laughs> เพราะว่า อ่าผู้ที่ไปนำนี่ก็ยังบ่รู้หยังคือกัน <laughs> บ่รู้หยังแล้วบัดนี้สิออกไปนำกันเนาะโอ๊ยเป็นตาหัวเดะ แต่ว่า จั่งใดก็สิไปก็สิสู้เนาะเพราะว่าความฝันของตัวเองอยู่จุดนั้นเนาะคันว่าไปพู้นเนาะคันว่ามีเวียกดีๆให้เฮ็ดเนาะแบบ อ่าเวียกอยู่ไทยคือหมู่คู่ก็ไปหลายคนอยู่ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะเขาเจ้าก็ได้เงินเดือนก็ดีอยู่แต่ว่าบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดหั้นเขาเจ้าบ่รับพนักงาน เพิ่มรับอันคนเฮ็ดงานเพิ่มหั้นน่ะ รับรับคนเฮ็ดงานเพิ่มนุ่นก็เลยแบบบ่ได้ไปนุ่นก็รอท่าโดนเติบคันว่านุ่นไปแล้วนุ่นมีโอกาสไปแล้วบัดนี้ คันมีโอกาสไปแล้วแบบมีงานดีๆมีเวียกดีๆให้เฮ็ดเนาะแบบบ่ถึงขั้นแบบ เอ่ออยู่ห้องอ้อห้องแอร์คือคนอื่นดอกเพราะว่าเราเป็น เด็กบ้านนอกแบบนี้เนาะเราหางานที่แบบมันเหมาะสมกับตัวเองคันว่ามีงานที่เหมาะสมกับเราแล้วเราเฮ็ดได้เนาะนุ่นก็สิมา กลับมาบ้านแล้วมาประกอบเอกสารนู่นนี่นั่นหลายแนวเนาะแล้วก็นุ่นน่าจะเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ เฮ้ยเว้ามาคือแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นแท้ๆเนาะพี่น้องแบบ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความย้านอยู่ในนั้นเลยแบบ โอ้โหครบเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวนุ่นก็จะลองไปสัมผัสตัวจริงเนาะมันเป็นจังใดเนาะแต่ว่าจังใดก็อย่าเนาะนุ่นฮู้ฮู้นุ่นรู้สึกและสัมผัสได้เลยว่าคนไทยใจดีเนาะพี่น้องแล้วก็คลิปนี้เนาะนุ่นก็สิมีได้ทำส่ำนี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตากล้องตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย